สวัสดีจ้า วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 พ่อกินข้าวเช้า
พี่ศิวัตรคะ เดี๋ยวเราไปงานไม่ทันนะคะ
กับไข่ตุ๋นแล้วก็ แกเอ้ย ต้มอะไรนะ ต้มจับฉ่าย แล้วก็มีหม่อนก็ผัดหมี่ ให้แม่กิน แต่แม่กินอิ่มไปแล้ว <laughs> พ่ออิ่มแล้วเหรอ จ้า เดี๋ยวกินยานะ กินยาเลข ตอนนี้เข็มยาวชี้เลข6
คิวงานพี่ศิวัตรเย็นเนี้ยเต็มเอียดเลยนะคะ
พ่อกินยาเลข 12นะ เอ้ย 11 11
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
11 11
เพราะว่าตี้จะคอยเป็นกำลังใจให้พี่ศิวัตรได้ทุกที่เลยค่ะ
เข็มยาวชี้เลข 11พ่อกินยาแล้วจ้า
พี่ศิวัตรคะ คุณอาสั่งให้ตี้ดูแลคิวงานทั้งหมดของพี่ศิวัตรนะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มียาก่อนอาหารด่วนๆอันนึงอ่ะ เอ้ย มียาหลังอาหารด่วนอันนึง กินเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจัดให้นะ แม่จ๋าไปไหนจ๊ะ
หาหมอ
ไปหาหมอวันนี้หมอนัดใช่ไหม <laughs> ลืมเลย
ลืม จ้ะลืม
ลืมเลยนะ เดี๋ยวแม่จะรีบไปใช่ป่ะ
จ้ะ
ขับรถดีๆนะจ๊ะ
จ้ะ
<laughs> กินข้าวแล้วด้วยวันนี้หมอนัดเจาะเลือด แม่ก็บอกหมอว่ากินข้าวมานะ <laughs> ลืม
เออ
จ้า แม่กำลังจะไป หาหมอ หมอนัดวันนี้ <laughs> ครับ แม่ขับรถซิ่งไปละ <laughs> ไปหาหมอ วันนี้แม่ลืม พอดีมันไปดูปฏิทินไง ปฏิทินว่าพ่อจะกินยา ที่เว้นวันหรือเปล่า ไปเจอจดเอาไว้ว่าแม่ต้องไป <laughs> แม่ต้องไปหาหมอวันนี้หมอนัด แล้วก็เจาะเลือดด้วย แต่แม่กินข้าวแล้วเรียบร้อย <laughs> ทีวี